สวัสดีครับ คอกนี้ไม่ได้ขายนะครับ คอกตาสายฝนบ้านหนองนาเชือก หนองนาเชือก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ไอ้นี่แม่นางครับ ตัวนี้แม่นางครับ คอกนี้ไม่ขายครับ ถ่ายดูเฉยๆครับ ชมความงามของมัน คนรักควายครับ สำหรับคนรักควาย แม่นางนี่มาแล้วบ่ โอ้ สูงแท้ ควายน้อยนึงอะ ตัวนี้ลูกเก้าเจริญเนี่ย ลูกเก้าเจริญครับ อายุได้จักปี อายุ 1 ปีครับ จะได้พรางตัวอยู่ไม่ได้อาบน้ำครับ อาบน้ำน่าจะสวยเลยเนี่ย ลูกเก้าเจริญครับ ตัวเมีย อายุ 1 ปี สูง 130 สูงพอ 130 แล้วป่ะยา สูง ไม่ได้วัด สูงปานใด ไม่ได้วัด 130 กว่าๆแล้วเนาะ ครับ ลูกเก้าเจริญครับ อายุ 1 ปีครับเนี่ย ตัวเมีย ลองจับดู มันว้าย มันตื่น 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 นี่ลูกเก้าเจริญครับ ถ้าตื่นก็ตื่นหนีไปเด้อ อย่าตื่นมาสนกันเด้อ สวยๆครับ ควายสวยๆครับ ตัวนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ โอ้ มันยังกัดตามันแล้ว ห้วย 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 ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ ตัวเมียเหมือนกัน ควายตาสายฝนครับ บ้านหนองนาเชือก บิ๊กเบิร์ดนี่ลูกตัวนี้ครับ แม่บิ๊ก แม่ใหญ่ครับ ไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณ 135 36 ได้ครับ แต่ท้องอ่างใหญ่ บุญ หนังสวยครับ ท้ายใหญ่ ท้ายก็ใหญ่ ควายสวยๆครับ บ้านหนองนาเชือก มานไหมแล้วตียา ผสมไหมหรือยัง โมเมนต์ผสมไหมหรือยัง ตัวนั้นเดี๋ยวผสมเลยตี ผสมตัวใด ผสมตัวใด โอ้เพชรภูผา เดี๋ยววันหลังผมจะไปขออนุญาตถ่ายเพชรภูผาดูครับ แม่ นี่ลูกก้าวเจริญได้ ปีหนึ่งตัวเมียตอนนี้แม่ผสม บิ๊กเบิร์ดอะไรครับบิ๊กเบิร์ดเพชรภูผาครับ ควายลมเก่าไม่รู้อยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่ได้ นั่น สวยๆครับ โอ้หนาตึ๊บเลยอ้าว เมื่อยัง อันนี้ลูกบิ๊กเบิร์ด ตัวเมียเหมือนกันครับ น่าจะ 3-4 เดือนนะครับ สวยๆครับควายสวยๆ ครับใครมีควายครับจะลง จะโชว์ผมก็ไปถ่ายให้ครับจะขายผมก็ไปถ่ายให้ครับ ติดต่อมาครับทางช่องหรือ โทรมาได้ครับ 0924805716 ครับ จะลงขายหรือว่าอยากโชว์ครับมีควายสวยๆ โทรมาได้ครับ ไปทุกที่ครับ ตอนนี้เอาใน <coughs> อำเภอหล่มสัก <coughs> อำเภอหล่มเก่าครับ ก่อน ต่างจังหวัดเดี๋ยวผมไปครับรอให้ผมมีรายได้สักหน่อยจากช่องก่อน บ้านนี้โชคดีครับได้ตัวเมียครับทั้งสองครับลูก แต่แม่นี่ ช้างหรือควายก็ไม่รู้ครับใหญ่มาก โอ้ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนู้นก็ใหญ่เหมือนกันแต่ยัง ไม่ใหญ่เท่าตัวนี้ครับ ครับ ลูกบิ๊กเบิร์ดกับลูกเก้าเจริญ ตัวใหญ่ลูกเก้าเจริญ ตัวเล็กลูกบิ๊กเบิร์ด ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ดูควายครับ ควายหรือช้างก็ไม่รู้ ตัวนู้นมัดไว้มั้ง โอ้ มัดไว้เหมือนกัน แม่มันมัดไว้ ลูกปล่อย ตัวเล็กน่ารักน่ารัก